สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญสิบบาทแบบสองสีนะครับ ซึ่งหลักร้อยเราจะไม่พูดนะครับในคลิปนี้ เราจะพูดหลักล้านเลยนะครับ หลักร้อยหลักล้านก็คือจำนวนการผลิตนะครับ ก็คือถ้าหลักร้อยเราจะไม่พูดนะครับผม เพราะว่า เราคงจะไม่สามารถที่จะหาเองได้นะครับผม ในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาชวนสะสมเหรียญนะครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดอยากจะนึกสะสมเหรียญนะครับผมว่าจะสะสมแบบไหนดีนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับผม เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบก็น่าสะสมนะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ยังไม่นานนะครับแต่ก็ ถ้าเราไม่รีบสะสมนะครับผม ในอนาคตข้างหน้าอาจจะหายากนะครับผมแล้วก็ ถึงจะมีนะครับผมแต่ก็อาจจะเป็นเหรียญที่ สภาพไม่ใหม่นะครับผม แต่ถ้ารีบเก็บนะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับผม ก็ยังมีเหรียญที่สภาพใหม่ๆอยู่นะครับก็ ถ้าเจอเหรียญสวยนะครับผมก็เก็บไว้นะครับผม สักเหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ซึ่งผมก็เก็บไว้หนึ่งเหรียญนะครับผม เพราะผมก็กลัวนะครับผมว่านานๆไป จะไปหาเก็บเดี๋ยวจะหายากนะครับผมเผื่อๆอาจจะเป็นเหรียญที่ สภาพผ่านใช้แบบเยอะแล้วนะครับผม ก็ถ้าเจอเหรียญใหม่ๆนะครับผมก็เก็บไว้เลยนะครับผมแบบที่ผมได้เก็บไว้นะครับผม ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมณปัจจุบันก็ยังไม่มีราคานะครับผม เพราะว่านะครับจำนวนการผลิต เยอะนะครับผมหลักล้านเลยนะครับ ก็จำนวนการผลิตนะครับผมก็อยู่ที่สองร้อยแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเหรียญนะครับผม ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับผมมิฉะนั้นแล้วณปัจจุบันก็ยังไม่มีราคานะครับ แต่ที่ผม นำมาให้ความรู้นะครับผมก็คืออยากจะชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผม ที่ คิดอยากจะเริ่มสะสมเหรียญนะครับผม เหรียญสิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบก็ น่าสะสมนะครับผมส่วนเหรียญหลักร้อยนะครับผมจำนวนการผลิตหลักร้อยนั้นนะครับที่บอกว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็เพราะว่า เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับผมไม่มีในระบบการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับไม่สามารถหาได้พบเจอเองนะครับผม ก็คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ที่ณปัจจุบันนะครับถ้าสภาพใหม่ๆก็ราคาเฉียดล้านนะครับผม มิฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะหาเองได้นะครับผม ในการ จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับผม เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็น่าสะสมนะครับผม ก็ถ้าใหม่ๆก็สวยดีนะครับผม ก็ถ้าเจอนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับถ้าเจอเหรียญใหม่ๆนะครับผม เพราะว่าอนาคตต่อไปข้างหน้าอาจจะหายากนะครับผมแล้วก็อาจจะ เจอเหรียญในสภาพใหม่ๆที่ยากนะครับผม มิฉะนั้นแล้วถ้าเจอตอนนี้นะครับผมก็เก็บไว้เลยนะครับ